เนาะก่อนที่แม่จะตัก ก๋วยเตี๋ยวให้จีโน่เมื่อกี้เนี่ยแม่วาดผมไม่ใช่ผม แม่ฟาดหน้าแกแล้วเหรอ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเขาจะว่าไม่เป็นแม่ครัว เนี่ย ต่อไปของจีโน่ของจีโน่นะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยว เงินน่ะเดี๋ยวแม่ขอโทษ
มืออาชีพ
มืออาชีพมืออาชีพ เอาอย่างนี้ เอามาให้แม่จับดีกว่า นี่ เอาหมูมา โค้ชเอาหมูมา
อยู่นู่น
เอาแกจับถ้วย
แม่เอานี่
เออ
เอาช้อนเอาช้อน
เอากระชอนมา เออ เอาสุกไหม สุกไหม เอาสุกแล้วเอาสุกแล้ว สุกแล้ว เออ เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่โดน เนี่ย เอาน้ำไหมลูกหรือแห้ง เออ เอามานี่ เอาถ้วยมาให้แม่
เอานี่ยกทีเดียวเลย
เอาน้ำเยอะหรือน้ำเอาพอดี มันมีคลุกคลิกด้วยนะคะลูก
สักสี่ก็ได้ครับแม่
ลูกชิ้นสี่อะไรแม่ใส่ไป20ขอโทษ ขอโทษ นึกว่ามันมีอีกเยอะ
ใส่ตามหน้าจอ
อะไรเนี่ย ผักอะไรเนี่ยทำอย่างเงี้ยทำไมไม่เส้น
เส้นอยู่ในนั้นทั้งหมดแล้วครับแม่
โอ้ใช่ไหมเออมานี่ หมูใส่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยใส่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย มันจะได้น้ำซุปเพิ่มนะคะ วันนี้นี่ คุณอรไทยเบิร์ตเลี้ยงเด็กนะคะ แม่ผอมีหน้าที่ตักเท่านั้น ตักเท่านั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นแม่ มีหน้าที่หาข้าวมาให้ลูกกินเอานี่ เท่าไหร่นะอ๋อสองมือก็เก่งนะคะ นี่แม่นี่ พอไหมลูก พอไหม เออ เอาน้ำคลุกคลิกหรือเอาน้ำเยอะอ้าวเออพอแล้วพอแล้วกินน้ำน้อยๆพอเอาน้ำเยอะๆไปก็ใส่เครื่องปรุงเยอะๆเปลืองเครื่องปรุงนะคะ ลูกเอาน้ำคลุกคลิกนี่แหละดีแล้ว จริงไหมโค้ชแม่พูดถูกไหมหนึ่งเอาหมูมานับชิ้นเลยสามสี่ห้าห้าชิ้น หมูคนละห้าชิ้น ลูกชิ้นห้ายังไงแม่ตักเมื่อกี้20นะคะ ขอบคุณที่คุณอรไทยเบิร์ตเลี้ยงดูลูกๆนักกีฬานะคะ ในวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียวโดโด
นั่นใส่เลย